ชอบผมสั้นเหมือนกันที่มันเป่าผม แล้วมันแห้งเร็ว ตัดผมอีกไหมคะนั่นน่ะสิคะทุกคนว่ายังไง ช่อนี้มันควรทำยังไงอ่ะมันควร ไปข้างหลังเหมือนกันวะเดี๋ยวเรามาลองกัน เคยคิดจะไว้ผมยาวไหมคิดค่ะแต่เอาจริงๆนะแบบ ผมสั้นแล้วสุขภาพผมดีขึ้นแบบ มหาศาลเลยล่ะทุกคน ได้ละ พี่ต้อยังดูอยู่ไหมพี่ต้อถูกไหม หนูทำถูกไหม ไม่น่าถูกแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไปแค่แบบชิวๆ พอ พอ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  ตอนเรียนอ่านหนังสือสอบยังไงบ้างคะ หนูติวหนักมากค่ะทุกคนตอนนั้น ช่วงที่เข้ามหาลัย เป็นเด็กเนิร์ดท่านหนึ่ง ผมสั้นปะแห้งเร็วใช่คือหนูชอบหนึ่งอย่างของผมสั้นคือมัน แห้งเร็วค่ะ น้ำดื่มพิกซี่ไม่มีขายค่ะทุกคน เขาแจกอยู่ที่ Love East เขาไม่ได้แจกหรอกมันคือน้ำ ใน Love East นั่นแหละ เย็นนี้กินอะไรดี นั่นดี กินอะไรดียังไม่หิวเลยเพิ่งกินหมูปิ้งกับยำวุ้นเส้นมา ข้างนี้มันไม่ขึ้นเท่าข้างนี้ข้างนี้มันดีดอย่างนี้ ทำไงอ่ะ ออกไป Fuck you รอก่อนนะเร็วๆมิ้งเมื่อไหร่มายังออกยัง ไหนบอกเย็นนี่จะ6 โมงแหละ เหงา จะได้เจอทุกคนอีกทีคือคอลแลบเลยปะคะ ใช่ไหมนะ มีสิทธิ์จะกลับมาผมบลอนด์อีกไหม อาจจะยากหน่อยค่ะทุกคนหนูว่าหนูไม่ค่อยเข้ากับสีนั้นเท่าไหร่ แล้วมันก็แต่งตัวยากด้วย พรุ่งนี้ไปกดสิวดีกว่าตอนนี้คือเป็นสิวหดอีกแล้ว ดูสิดูดิ อันนี้หนูแกะมันเอง spoil โชว์ collab หน่อย อะไรใหม่ๆทุกคนจะต้องตกใจ วันนี้ไปซ้อมมาค่ะตอนเช้าจนถึงเมื่อกี้แล้วก็เนี่ยเพิ่งกลับห้อง ผมบลอนด์อาจจะยังนะ <laughs> เห็นไหมล่ะ หนูก็รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับหน้าหนูเหมือนกัน กดสิวเจ็บไหมเราชอบกดสิวมากเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง เนี่ยมันไม่ยกอะตรงโคนอะ คือหนูเป็นคนหัวแบนมากทุกคน แบบผมอะ ผมแบนอะ อันนี้มัน supposed to แบบ อย่างเงี้ยแต่ว่าทำไม่เป็น ชีวิตที่ไม่มีช่างทำผมมันทรมานนะพูดจริง โดยเฉพาะตอนผมสั้นเนี่ยแหละ ถ่ายพนอปิดกล้องแล้วอุ้ยบอกได้ป่าวะ บอกไปแล้ว บอกไปแล้วอย่าไปบอกใครนะ ถ้าเสร็จแล้วค่ะ รอดูนะคะ รอดู Human Resource อยู่ฝากด้วยค่ะ น่าจะเข้าไทยแบบปีหน้า แจ็คกี้ก็บอกโอเค งั้นก็บอกได้แหละถ่ายเสร็จแล้วค่ะทุกคน เพิ่งถ่ายเสร็จไปเมื่อ2 วันก่อน อย่าตัดลง TikTok นะอะไรที่หนูพูดแล้วมันยังบอกไม่ได้นะ ช่วยๆกันนะคะ400คน กำไรข้อมือสวยจังค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่นานมาก ปกติใส่วิเวียนแต่ว่า อันนี้มันอยู่ใกล้ๆก็เลยหยิบมาใส่เลย วันนี้มาเร็วจังคือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาไลฟ์ทุกคนแต่หนู มิ้งเลยปะคือเพื่อนหนูอะนัดหนูใช่ปะ ยังไม่ได้ดู เพื่อนหนูนัดหนูตอนเย็นแล้วหนูก็รอตั้งนานแล้วยังไม่ถึงเลย เพลงต่อไปเพลงเต้นใช่ไหมแน่นอน เพลงเต้น สะบัดเลยล่ะ จะมีเดินสายต่างประเทศกับ Human Resource อีกไหมคือ หนูอยากจะไปเหมือนกันแต่หนูไม่ว่างเลยค่ะทุกคนน่าจะไม่ได้มีแหละเพราะว่า ตอนนี้เทศกาลล่าสุดคือที่พี่เต๋อไปคือที่ จาการ์ตาแต่ว่าหนูไม่ได้ไปเหมือนกัน แล้วก็แบบล่าสุดหนังได้ไปที่ลอนดอนด้วย อยากไปแต่ก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน อุ้ยวันนี้ไม่ได้ใส่ต่างหู อุ้ยหนูเหมือนผู้ชายเลย สวัสดีครับ กินข้าวไปแล้วตอน ประมาณ3 ชั่วโมงที่แล้วค่ะ มีละครอีกไหม มีงานแสดงอีกนะคะ แต่ยังบอกไม่ได้ <laughs> ปีหน้าค่ะทุกคน ใจเย็นๆกันนะคะ เอาพนอกับฮิมารีซอสก่อนนะทุกคน รอคอน2รอเหมือนกันอยากให้ทุกคนอยากมีแล้วเหมือนกัน ทุกคนถ้าพิกซี่มีคอน2ทุกคนจะไปดูไหม อันนี้เอาความจริง จะได้รู้ว่าจะจัดที่ไหนถ้าจะจัดนะ นอกจากพนอก็มี Human Resource แล้วก็มีอีกแต่ว่ายังบอกไม่ได้นะคะ ไป พูดแล้วนะ ถ้ามีแล้วไม่มางอนนะ เมื่อไหร่ผมตัวนี้หนูมันจะยาวสักทีหนูอยากรู้ คิดถึงหน้าม้าแปะเอานะคะทุกคน แปะเอาวันไหนอยากมีก็มีวันไหนไม่อยากมีก็ไม่มี ฟัง Side to Side ยังใกล้ขนาดนี้จะ feel ได้ยัง ฟังแล้วสิจะไม่ฟังได้ไง แชร์ทริคหุ่น ทุกคนอย่าให้หนู แชร์อะไรตอนนี้หนูอ้วนอยู่ เมนใครในคอติสคะ เมนมาตินค่ะ เมนมาตินค่ะ จริงๆชอบหลายคนแต่ว่า ถ้าแบบ ชอบที่สุดน่าจะเป็นมาติน จริงๆกอนโฮ ก็ชอบค่ะแต่ว่าชอบมาร์ตินมากกว่ามาร์ตินย้อมผมดำแล้วทุกคน พี่ไปมาที่ผมที่เป็นลอนใช้ทำอะไรทำคือเอาจริงป่ะทุกคนมีช่วงนึงที่หนูดัดผมหนูไม่รู้ทุกคนสังเกตหรือเปล่าคือหัวหยิก แต่ว่าผมเดิมหนูมันตรง มากอะไรเงี้ยก็เลย มันก็กลับมาตรงในเวลาสั้นมากก็เลยโอเคไม่ดัดละ คือตอนแรกแบบดัดแบบ ดัดเลยอะ แต่มัน ไม่อยู่อะเพราะหนูทำผมบ่อยด้วยแหละหมายถึงโดนความร้อนบ่อย คอนไทเลอร์เป็นยังไงบ้างคะ คุ้มแล้วที่ได้ไปคือตอนแรกแบบถอดใจไปรอบนึงแล้วแล้วก็เหมือน ก่อนวันคอนเสิร์ต หาบัตรได้ ก่อนวันคอนแบบ2 วัน ก็เลย นั่นแหละ ก็เลย ได้ไปดูก็ดีใจมากที่ได้ไปตอนแรกก็แบบไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่พอไปถึงก็แบบ <gasps> เกินความคาดหวังไปคอน PERSES ไหม อยากไป แล้ว PERSES จะชวนไปไหมล่ะ ตอนนี้ได้ย้อมสีผมไหมคะคือย้อมดำแต่ว่ามันคือมาจากทองใช่ปะมันก็เลยแบบน้ำตาลนิดหน่อยแต่ตรงนี้ดูดิมันก็จะดำเพราะว่านี้เป็นผมจริง เห็นตรงนี้ป่ะตรงนี้เป็นสีผมสีอุ้ยมันเห็นชัดอยู่นะเนี่ย แต่ว่าแบบอันนี้อาจจะเป็นที่ไฟด้วย รีวิว Phantom of the Opera นะครับทุกคน เอาจริงนะ หนึ่งครั้งในชีวิตอะ ต้องดู Phantom of the Opera แล้วแบบต้องดู production นี้คือแบบคือหนูอะ จบละครเวทีใช่ไหมก็แบบได้เรียนเกี่ยวกับแบบ Phantom มาตั้งแต่อยู่มหาลัยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะอินอะไรขนาดนั้นก็รู้สึกว่า เขามาถึงไทยแล้วรู้สึกว่าแบบครั้งหนึ่งก็อยากจะดูอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบไปคาดหวังอะไรก็ไปเฉยก็ฟังเพลงเขาอยู่บ้างแบบตอนเรียนรู้จักเพลงอะไรเงี้ย โอ้โหทุกคนหนูร้องไห้แบบ หนูไม่คิดว่ามันจะดีขนาดเนี้ย มันดีแบบ production นักแสดง ทุกอย่างแสงสีเสียง บท ฉากอลังการแบบดีมากแบบ เอาจริงๆแบบเติมไฟเด็กละครเวทีมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่นละครเวทีมากตั้งแต่หลังจากดูโอเปร่า อยากจากดู Phantom ก็รู้สึกว่าโอ้อยากเล่นละครเวทีว่ะไม่ได้เล่นละครเวทีมานานมาก ตั้งแต่มหาลัย ชอบเพลงอะไรที่สุดตั้งแต่ทำมาคะอุ้ย ที่สุดเลยเหรอ ถ้าที่สุดเลยนะสำหรับพิมมานะ พิมมาชอบ อุ้ยพิมมาเลือกไม่ถูกอะ เอาตอนนี้แล้วกัน ตอนนี้ชอบเดจาอยู่ คิดถึงเลตตี้เลยล่ะเห็นไหมล่ะ จ้างได้นะคะสำหรับใครที่ทำละครเวทีละคร thesis ก็อยากเล่นนะเอาดีๆมีใครทำ thesis ละครเวทีไหม <laughs> อยากเล่น Where is your cat? โอเคทำไมมีแต่คนถามหาหนูอะโอเค มันนอนอยู่ในห้องนอนนะคะทุกคน รูปที่ลงวันนี้นานแล้วค่ะรูปเก่า อยากเรียนศิลปกรรมตามพี่เลยอะเรียนเลยสนุก เหนื่อยแต่สนุก เหนื่อยแต่สนุกแต่เหนื่อยมากนะบอกก่อนเหนื่อยมาก รู้สึกว่าดีแล้วที่จบตอนนั้นถ้าเกิดว่าเรียนตอนเนี้ยไม่จบหรอก ไม่มีเวลา ฝนตกไหมครับตอนนี้ยังไม่ตกนะคะเดี๋ยวเพิ่งตกเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะออกไปข้างนอก พนอน่าจะต้นปีหน้าค่ะทุกคน รูปที่ลงในไอจีส่วนมากค่ะเป็นตากล้องค่ะ แม่และเพื่อนเพื่อนนะคะ เสื้อของอะไรคะอันนี้ของแบรนด์ไทยค่ะสั่งใน อินเทอร์เน็ตมา อุ๊ย ขยับได้ไหมอันเนี้ย มันเกะกะ โอ้ยปิ๊งมาอีกแล้วอ่ะไม่อยากคุยกับปิ๊งอ่ะ ปิ๊งออกไป วิกผมของอะไรครับ ผมแท้เกิดมาก็ผมทรงนี้เลย คนสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดดีๆครับคุณเฮ้ยยิงปืนเปล่า ถ้ายิงจะลงจากไลฟ์เลย ยิงไหม เพื่อนยังไม่ถึงอีกเหรอ ยัง แต่คนถามหาโบเก้นั่นดิโบเก้ เก้ครับ เก้ครับ มันไม่ออกมาหรอกทุกคนหนูเรียกไปงั้นแหละมันไม่มาหรอกมันไม่ฟังหนู เก้ แม่ยิงพูดคุยก่อน ออกไปปิ๊ง ออกไป ง่วงอ่ะมิงจะมายังอ่ะถ้าไม่มาจะนอนแล้วนะ แมวหูตึงนะครับ ทุกคนหนูรู้สึกว่าหนูกำลังจะหูตึง หูตึงนี่เป็นภาษากลางใช่ไหม หนูรู้สึกว่าหนูกำลังจะหูตึงเพราะหนูฟังเอียดังมาก โบเก้รับรู้แต่ไม่รับเรื่อง เก้ครับ เอาจริงถ้าหนูนอนไปเมื่อกี้ก่อนที่หนูจะขึ้นไลฟ์อะ หนูน่าจะไล่หลับไปสักตื่นนึงแล้วแหละ ชวนน้องไลฟ์ค่ะ น้องไหนคะน้องปิงเหรอ ไม่เอาไม่อยากคุยกับปิง ต้องลดความดังละเอียดแล้วแหละมันไม่ได้ยินนะคะทุกคนคือหนูก็อยากจะลดอยู่แต่หนูไม่ได้ยินอะ ต่างหูหนูหายไปไหนหมดอะตอนนี้ทำไมหูหนูไม่มีต่างหูสักอันอะ มีแต่รูเต็มไปหมดแต่ไม่มีต่างหู อยากเห็นพี่มาในพี่หน้าทุกคนจะให้หนูเล่น horror อีกแล้วเหรอคะ เดี๋ยวมันจะเป็นโรคค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นโรคฮานะคะ ทุกคนระวัง จะฟังอะไรบ้างในเอีย ทุกอย่างเลยค่ะจริงๆมันก็ได้ยินคล้ายๆกับที่ทุกคนได้ยินแค่มันจะชัดกว่าเฉยๆ อยากเล่น comedy เหมือนกันคือตอนนี้แบบ แต่ละเรื่องอะ พี่มาชอบหนังผีไหมคะเอาจริงๆหนูกลัวมากค่ะหนูกลัวหนังผีหนูไม่ดูเลย แบบหนูไม่ชอบตกใจอะทุกคน หนูไม่ชอบ jump scare และหนังผีแบบ ดูแล้วมันหายใจไม่ออกอะมันรู้สึกแบบไม่ไว้ใจอะ รู้สึกไม่สบายใจอะ รู้สึกมันจะตกใจตอนไหนก็ไม่รู้อะ ลองลดเสียงเครื่องดนตรีแต่เสียงร้องยังดังอยู่ไหม ถ้าเราเบาเสียงเครื่องดนตรีมันไม่ค่อยมันนะคะเวลาเล่น ความเห็นส่วนตัว <laughs> แต่หนูก็แบบเปิดเสียงร้องดังกว่าเสียงดนตรีอยู่แล้วแหละแต่หมายถึง ก็ยังเปิดเสียงดนตรีดังอยู่ดีแต่แค่เปิดเสียงร้องดังมาก เคยหมด passion ไหมทำยังไงให้กลับมามี passion กลับมามี passion พาตัวเองออกไปทำอะไรที่ อยากทำจริงๆที่แบบไม่ใช่คิดว่าตัวเองควรที่จะทำแต่เป็นอะไรที่ตัวเองอยากทำ คือไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้แต่แบบถ้าอยากนอนก็นอนอะไรเงี้ย จนมันพอใจอ่ะเดี๋ยวมันก็จะกลับมามี passion เอง แบบทำตามใจตัวเอง คือหนูอ่านอันนี้ใช่ปะ อะไรนะ Let Them ใช่ปะ ก็มี trick หนึ่งที่แบบชอบมากที่ Let Them เขาเขียนไว้ก็คือในเล่ม Let Them เขาเขียนไว้คือ เป็นแบบเป็น trick ในการแบบสร้าง ผลักดันไม่ใช่สร้าง บังคับให้ตัวเองออกไปทำอะไรแบบทำอะไรสักอย่างอย่างเช่น หนูไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมแต่หนูเป็นแบบคนที่รู้สึกว่า เวลา เหนื่อยหรือเวลาแบบ หมด passion หรือว่าอะไรเงี้ยจะแบบไม่อยากทำแบบรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรแต่มันไม่ได้มีความอยากที่จะทำแล้วก็จะไม่ได้ทำแบบแพ้เสียงในหัวเข้าใจป่ะแบบ นอนเล่นมือถือไถมือถือ อยู่อย่างนั้นอะแล้วแบบรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยดีแล้วกันหมายถึงว่า คือ อธิบายยังไงดีเหมือน นอนอยู่เฉยๆใช่ปะแล้วก็ รู้สึกว่าเออจริงๆก็อยากออกไปตรงนี้นะแต่แบบโอ้ไม่อยากแบบขี้เกียจเหนื่อยอะไรเงี้ยเพลียหมดแรงชีวิตอะไรเงี้ย ก็จะ เขามีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าให้เรานับถอยหลัง แบบ5 4 3 2 1แล้วก็ทำ แบบอย่างเช่นนอนอยู่แล้วก็รู้สึกว่าอยากลุกไปซักผ้าแต่แบบโอ้ยขี้เกียจแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยก็ให้5 4 3 2 1แล้วก็ลุกแบบ บังคับให้ร่างกาย มันทำงานก่อนที่เราจะคิดทันอะ แบบตอนที่เรานับ5 4 3 2 1เราไม่ต้องคิดอะไรเลยเรานับแค่5 4 3 2 1แล้วเราก็ ปล่อยให้ร่างกายมัน response ไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ทำให้ร่างกาย action ก่อนที่สมองจะ action อะ ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่มันช่วยพิมมาเหมือนกันนะแบบว่า รู้สึกว่า ได้ทำอะไรสักอย่าง เขาชื่อหนังสือหน่อยได้ไหมคะ Let Them Theory ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวหนูเอามาให้ดู แป๊บหนึ่ง มาแล้ว แป๊บนะคะ อึ๊บ อันนี้ มันแบบจริงๆมันมีแบบดีๆเยอะมาก แต่ว่าหนูก็ยังอ่านไม่จบเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้อ่านหนังสือดีๆแบบนี้มานานมาก แล้วก็รู้สึกอยากแนะนำนะคะ คือมันมีฉบับแปลไทยนะทุกคน มันมีแบบภาษาไทยที่เขาแปลมาแล้ว สำหรับใครที่แบบ อยากอ่านภาษาไทย หนูแสบตา ถ้าหนูปิด โอ้โห มืดตื้อๆเลยเนาะ <laughs> เปิดก็ได้ ใส่ฟิลเตอร์หน่อยละกัน โอ้ไลฟ์จะลงอยู่แล้วจะมาใส่ฟิลเตอร์เลยตอนนี้ อ่ะ อันนี้นะคะ ทำที่หนังสือที่พี่มาอ่าน ลง IG ไปหน่อย คือตอนเนี้ย หนังสือที่หนูอ่านเยอะๆอะอยู่อีกที่อีกบ้านหนึ่งนะคะ อยู่ที่คอนโดหนึ่ง ซึ่ง ก็เลยซื้อเล่มนี้มาเพราะว่า ไม่มีหนังสืออ่าน ใครที่อยากหาอะไรอ่านแนะนำ สำหรับใครที่ struggle กับชีวิต <laughs> แนะนำนะคะเล่มนี้ดีมาก ตอนแรกมันเป็น แบบอันดับหนึ่ง New York Times Bestseller ด้วยนะทุกคน มันแบบ เขาเขียนดีแล้วก็ practical แล้วก็ มันดีอะ ได้อ่านเล่มทองไหมคะ ยังเลยค่ะ อันนี้คือเล่มแรกของนักเขียนคนนี้ ชื่อว่า Mel Robbins เป็นอิงหรือไทย มันมีแปลเป็นภาษาไทยค่ะ มัน มีใน หลายๆแอปที่เราชอบกดซื้อของกันนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ไปซื้อมาที่ จำไม่ได้ คิโนะมั้ง ยังอ่านไม่จบเหมือนกัน แต่ว่าอ่านไปครึ่งนึงแล้วก็รู้สึกว่า อยากให้หลายๆคนได้อ่าน น่าจะมีคนแบบ relate เยอะ โอ้ยเมื่อไหร่เพื่อนจะมาวะ เบื่ออะ ง่วงละ จะไปแล้วค่ะทุกคน หมดแรง เดี๋ยวโทรตามเพื่อนก่อน บายบายครับทุกคน เดี๋ยวไว้